แต่ว่าลูกหลานโทรหาพ่อปู่อยู่อย่าด่าลูกหลานเด้อ
ได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่าปู่บุญมีตายแล้วเกิดใหม่เจ้าค่ะ อ่ามันแม่นอีหลีติก็เลยนั่งถามข่าวถามข่าว
เขาเพิ่งเอาตัวละ
น้ำเอาพุ่นแล้วนี่น่ะ
เออ ฮะ เออเป็นยังไงก่อนปู่ ตายแล้วเกิดใหม่อีหลีเจ้าดิ
ปาด
โอ้โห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  ว่าธรรมดาเจ้านี่ว่าธรรมดาเจ้านี่
พ่อปู่จ้าเรามาสการจ้าลูกหลานบ่ได้เฮ็ดแก้วดังมาตอนพ่อปู่
หมามาหาหนูอ่ะแม่
อืม
หามาเข้าไปด้วย
ได้ข่าวว่าตั้งแต่พัดปู่บุญมีตายแล้วเกิดใหม่นี่อุดมสมบูรณ์คักซะแน่เจ้าค่ะ
ทำไมมันอยู่ไม่ขึ้น
นิสัยก็คือเก่าอยู่เนาะ
ก็สิมักเนาะซอสอันนี้เนาะ
เออ
อะไรล่ะ
นี่ซอส
อืม
คือสิมักเนาะ
อืม
ตอนนี้บ่
อืม
เมื่อนั้นกูฟังเพลงอยู่
อืม
เออ
กินหวานแต่นอกกูเฮ้ยกูยาวพูดกลมหน่อยยาวบอกทงผม
อืม
อืม
เอามึงไทยบ่
ใช่เลยเนาะ
บ่ถ่ายแล้วถือซื่อๆปู
นมัสการจ้าพ่อปู่
จ้าไหมล่ะ
ปาดคืออั่น หุ่นดีก็เก่าแท้ปู
จ้า มันดีอยู่
ทำไมมันเดินไม่ได้
พ่อปู่จ้าฟังได้ว่าสิ่งบางอย่างแม่ชีเพิ่นโทรหาลูกหลานเพิ่นว่าอยากให้ลูกหลานมาสวดมนต์นำเพิ่นนะซั่นลูกหลานบ่ได้มีไผพามาลูกหลานไปฉันเอาเองอยู่เรือนสิ่งบางอย่าง
จ้า
ได้อยู่เพิ่นเนาะ
เพิ่นว่าไป
อืม
อืม
สวดมนต์นั่งสมาธิทำเสียทำเสียทำให้ลูกหลานบ่
ขอถามว่าเด้อ
เด็ก
รู้จัก
จ้ะ
จอยมึงได้ใส่นาฬิกางามบ่จอย
อ๋อมีคนซื้อให้ลูกเนาะ
ผู้ใดซื้อให้
โอ้มีคนซื้อให้เนาะ
ลูกหลานก็เลยบอกเพิ่นว่าลูกหลานบ่ได้มาเพราะว่าอีพ่อปานบ่มีค่ารถพามาลูกหลานไปฉันเอาเองอยู่เรือนศีลบางอย่างเพิ่นนะจ้ะ อันที่พ่อปู่บอกให้เพิ่นโทรหาลูกหลานแม่ชีที่เพิ่นว่าอยากให้มาสวดมนต์นั่งสมาธินำนะจ้ะ
อืม
อีพ่อปานบ่มีค่ารถพามานะจ้ะ
อืม เออ มัดมัดมัดสองว่ะจ้ะ เออมาตั้งแต่ละ น้ำด้วยจ้ะเว้ยจ้ะ น้ำตู้เย็น
มามื้อนี้ลูกหลานบ่ได้เฮ็ดแก้วดำมาต้อนอีพ่อปู่
บ้า น้ำเย็นจ้ะ
บ่ฮู้ว่าสิได้มาพี้เดะ
บักโม่เนี่ยนะเอาไม่กินมาละจ้ะ อยู่ใต้
ยังไงปูยังเดียวเลขคือเก่าบ่ปู
บ่ฮู้ว่า
ฮะ
จักแล้วงวดว่าหันบอกศูนย์หาศูนย์ก็ถือวัดประเทศจ้ะ
ใกล้ๆ
ปาด
โอ้ มันหาผู้ขาคือย่ำใดคือตั้งแต่ได้ซ่อมแต่ค่าเลขแท้ปู
อันงวดนี้ก็ปล่อยไปเลยได้จ้ะ
บ่
ไว้ตัวใดค่ะปู
อ่าก็ชอบปล่อยไปหาห้วยปล่อยไปหาสามก็จับแบบ
อืม
หาสาม
บวงสรวงเอาจบเกียร์คนได้จ้ะ
อืมห้าสามโอ
อยู่อยู่สามเกียร์
้ มันบ่ค่ะ อืมห้าสามเม็ดเดียว
หาสาม หาสาม
อืม
แล้วก็ ยัง อาตมามันนอนอยู่นี่
ค่ะ
จมกับแก่มันห้องซีเทีย
อืม
กอบกอบกอบแก่มึงห้องแม่มึงห้องซีเทียมึงก็บ่ห้องไปซิบทิปคุณห้องเอาโซ่เอาลาบยังคืนมาอาตมาฝันเนาะ
ค่ะ
พระเจ้าเขียนเลยฮะหกตัว
อ่า
จำได้เลยห้าหกแปดจำได้สามทางสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
ดูว่าให้ออกดีๆนะไปพิมพ์กันเป็นสามสิบคูณสามสิบ
<laughs> ต้องเพียงเสียงจำว่า อืม ฟังไปด้วยมันพวกอัน เอฟ ซี จ้ะ
อืม
ว่าเอียพิมพ์บ่ซื้อจ้อย
พ่อหลวงพ่อมีละจบเลยศาสตร์นี่เข้าไปมวนอีกรอบสองเข้าไปตายแล้วเกิดใหม่
อืม อ่า อืม
ว่าพออาจารย์ไม่พิมพ์บ่ซื้อจ้อยอีพิมพ์มาเป็นเลขอีหัวอัน
จ้า ตายแล้วเกิด ว่าต้อง
รู้สึกว่าตายตายแล้วเกิดใหม่งวดนี้คือสีมวยรวยอยู่คือส่งสิ
หกแปดแปดหกแม่บ่ซื้อจ้อย
ศีลจับแล้วได้บัดนี้คือจังสิเป็นเบิกฟ้าเบิกฝนได้คือเก่าแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
ผีนบแลนอะไรผี
เห็นอ้วนแน่นาแดงองตรง
เออ เออนี่ล่ะที่ต้องการน่ะที่บ่แม่นว่าสิหน้าดำหน้าหมองโอ้บัดนี้มาบัดนี้บ่ธรรมดาได้มาแบบนี้โอ้สง่าผ่าเผยได้บัด
จ้ะ จ้ะ
ลุงฮอดเพิ่นน่ะมันแม่นอยู่บ่ฮือปู่
อืม อืม
จ้ะ
จังว่านี่มาใหม่ๆเพิ่นว่าแม่น
ก็ได้ข่าวว่าปู่บุญมีตายแล้วเกิดใหม่เดียวเลขเม็ดใดบ่พลาดว่าซั่นว่าแต่พัดเอ่อเกิดมาใหม่นี่ว่าซั่นเจ้าค่ะ
อันอันนี้ไปอันนี้
ก็เลยนำซะได้บัดนี้ค่ะ
อันนี้ไปบอกพระเจ้าแล้วพระเจ้าบ่งภาพไปบวงสรวงเอาไว้พระเจ้า
อืม ค่ะอืม
ไปบวงสรวงหลายๆอยู่เด้พระเจ้าบวงสรวงจ้อยก็คือฮอดมึงว่าสั่นก็มึงบวงสรวง
ค่ะ อืม
ก็นอนอยู่ไม่ตะเคียนเด้ตะเคียนตรงที่ทำทำเกียร์
อืม อืม
จ้ะ
หลวงพ่อมีหลวงพ่อมีเลย แม่เจอแม่ตะเคียนบอกว่าไม่ยั้งละเถอะเนาะ ศูนย์หาหาศูนย์เด้อจ้าแล้วว่ะ
อืม
เอาก็เอาตัวเถอะเนาะ
ลูกหลานบอกแม่พิมพ์อยู่อันนี้พิมพ์บ่ซื้อลูกหลานว่า
บอก
มันอัน
วันเกิดลูกหลานวันที่ยี่สิบลูกยี่สิบห้าปีห้าศูนย์ให้ซื้อพี่จังเดียวอีแม่บ่ซื้อ
แปดหกหกแปด
อืม
ลูกหลานได้กินทุเรียนราคาร้อยเศร้าบ่ได้ไปตลาดไหนต่อยอีพ่อปานบ่มีเงิน <laughs> ตลาดไหนก็ได้บ่ได้เลาะเลย
เมื่อวานนี่ไปไปทำนั่นทำเทพนี่อยู่เลย
ทำยังค่ะปู่
โซ่จ้ะ
โอ้
ไปโซ่
ปู่ขึ้นไปเบิ่งทางพุ่นบ่
ขึ้นไปทางอันดอนหอปู่ขาวบ่
ตอนพ่อผู้ขาวนั่น คนประมาณนี้
อืม
มาโซ่ช่วงช่วงนั้นหนาว
เพราะว่าแต่ก่อนแต่แต่ก่อนเขาน้อยมาสร้างอยู่นั่นน่ะเทิงหันน่ะกับพระอาจารย์เอกตอนนี้เราไปบางละมุนแล้วแต่ก่อนก็เที่ยวเป็น ห่อเมียด
จากอยู่คนบอกอยู่บัดคนอยู่ไทยเขาบอกบัดแหละ
ค่ะ ค่ะอืม
แม่คนน้ำเหยียบห้อยอีจอยคักขน้อยเรามีแต่ห้อยหมดเลยทั้งห่มห่มย่างห่มสัตว์อีจอยเอ้ย
อืม
เออ
เหมือนมึงไปเงี้ยวไปห้อยตีนของห้อยตีนจอยมึงจ่าเรื่องเยี่ยวว่าจอยก็นอนเลยกูก็เลยกันไม่งอด
เออ สวดมนต์อยู่หั่นแล้วปู่
จ้ะว่าเป็นหยังมาหลอดที่หลัง
สวดมนต์ข้ามปีข้ามหยังก็มานั่นล่ะปู่มาเทิงหั่นล่ะ
จ้ะมามาบ่เป็นหยังดอก
อืม
คือเก่า บ่ได้ไปซีเรียส
อืม
ของซ้ำนั่น โอ้ยืนคืดมื้อนั้นกูนอนคืดจ้อย
อืม
จ้า
กูนั่งสมาธิกูส่งจิตหาหมาแม่มึงมึงจบอีหลีบ่วะ
เออ
มึงจบอีหลีบ่วะกูก็นั่งอยู่นี่เลย มึงจบไปดีบ่วะ ไปบึ้งมามันจอยแม่มาส่งจิตมา
อืม อืม
ได้จักล้านจาน
อืม
จักล้านจักล้านจาน
อืม โอ้นับบ่ได้เลยปู่
มาหากูแม่จอยกูว่า มาเอาบักกันบักหัน
อืม
ว้ายลูกกูมีเงินเด้
โอ้
โอ้บักลามาลูกโอ้กูว่ากูเลี้ยงมึงมาพวกกูว้ายบักละ
ครับ อืม
มึงกูแล้วมึงไปใส่กูไปเห็นไหนมึงอยู่ที่ไหน
อืม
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 ไปไปมึงกูเงินเห็นไหม
โอ
ปูมีเงินแท้
้ คือพัฒนาแล้วเนาะ
ว่าเห็นมันเกิดว่ากูจำมึงว่าได้มันก็ว่ามันลูกกูว่ามันคนอยู่ดิ
ปูเพิ่นหมานแล้ว
อืม
ว่าคนคือกันคนหนึ่ง
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเงินหายไปละ ว่าโอ
กราบปู่นั่งล้งดีๆนั่งลงนั่งลงดีนั่ง
นั่งนั่งกับปู่สาม
จำ
ลงเออ
ครั้ง
กูจำบ่ได้กูเลี้ยวบ่มันคือลูกไทบ้านนี่บ่กูเลยบ่หัวซ่า
อืม
กราบปู่สามครั้งก่อน
โอ้ โอ้โหโอ้พี่แมว
เว้ อ
เอ
ถ้ากูจะให้แบงค์ร้อยกูก็บ่กล้าให้มึงยันมึงใส่บ่เป็นน่ะนะว่า
อ
เป็นปูแม่มันใส่ก็ได้ใส่เป็นคือกัน
แว่นขาวๆเท่าๆมันใส่เป็นโอ้พี่แมวเหรอ
อยู่ว่าปูครับลูกอ่านก็ใส่เป็นคือกันเด้อครับ
อืม แต่ก่อนนี่เบิดน้องเขาอยู่เนี่ยกูขอเงินอีกสี่พันนะใจง่าย
พูดอะไร
ปูลูกขอจักพันนะ
ขอสี่พันให้สี่พันนะโยม
อ่ะ
เอ้าซัวไปหยังไปให้เจ้าดำหน้าดำ
เออ
ซอยนี่ปูบ่มีเงินเลย โอ้ปูนี่ไปให้ให้คนใจง่ายเนาะ
โอ้แม่นุ่มบ่
อืม
หายซื้อ
เออเสื้อ
แม่นุ่ม
แม่นุ่มนะบ่พ่อ
ยี่ดอกอืมเสื้อยี่ดอกอันน่ะ
ปู
หืม
แม่นุ่มนะบ่ ปูเพิ่นเฮ็ดนา
อืม
ก็บอกหยัง
อ้าวน้ำบ่ท่วมดังวะนี่ปู่ย่ำฝนตก
อืม
บ่ห่วยมาพึ่งมาก็จะถ่วงมายังไงก็บ่รู้จักเนาะ
ว่าเขาแต่มาบ่
ประมาณสามเดือนแล้วนะมาเนี่ยเนาะ
อืมอืม
หลัง
อืม
สามเดือนมาจากภาคใต้จ้ะ
ปูก็บ่ทันได้ฮู้แล้วว่าน้ำท่วม
โอ้
เมื่อนั้น
อืม
เมื่อนั้นเมื่อนั้นพ่อนไปชัยวันบ่
ค่ะ
สวนกับเขาเลยเด้
อืม
อ้วนมากก็เนี่ย
อืม
ก็ว่า อาจารย์มันมีรีบเลยแล้วจะออกแล้วโอ้ยหามกูจะบอกนะอ้วนมันจะบอกนะกูบอกเนาะ
เออ
ออกทางฟาร์มแฉเลย
เหรอ
ไปละคนแม่อันอม บางอันรัตนะอันแก้วเห็นไหม
ค่ะ
ฟาร์มฟาร์มแรกเห็นไหม
อืม
ขึ้นพูดเลยกูเลยอยู่แล้วกูไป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  รถฟ้า
นี่ก็เมื่อวันที่สิบ สิบสี่เมษาก็สิลงไปพิจิตรอยู่เด้
ไปตัวไปตอนมันไป ไปให้มันสุดไปขุดให้มันถึงเพราะว่าเฮ็ดได้ได้ดีจ้ะ
เอ้าลูกบ่ได้ไปอันนั้นเด้ บ่ได้ไปเรียนเด้สิไปสรงน้ำวันครูซื่อเด้ ไปวันครูเด้วันไหว้ครูเด้
แล้วหมอมาใส่ไหม
ฮะ
หมอมาใส่ไหม
โอ้ยอยากได้เด้น้องเห็นบ่
บอบออยากได้เอามาใส่ซื้อให้มันสิใหม่กับมันใหม่ด้วยให้มันกันไว้ก่อนมันสิใหม่กับมันใหม่ด้วยมันหมวกแดงที่ใส่
อันอันทั้งครั้งแม่แม่ได้
เออทั้ง
เอาไหม
เอามาบ่
เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
สีแดงเอา
เออเอามามานั่งเอามา
แล้วลูกเอา
มาใส่เลยไฟมา
อยากเป็นน้ำหมวกแดง
บ่มันใส่แล้วสิใหม่บ่หมวกแดงนี่บ่บ่
เออ
เฮ้ยแม่ได้อยู่กว่าจะเอามาดีตัวความเหมือนม้วนมันตามเฮ็ดหมวกก็ได้
เด
อืมอืม
ก็ยาสูบยาสูบ
อืม อืม โอ้
ฉันมันนั่นไปเกือบฮอดบ้านเฮาน่ะ
อืม อืม
ไป ฮอดไสเนาะ บ้านอีหยังล่ะ โยมพาไป ก็ไปโซ่เนี่ยล่ะเส้นนี้ล่ะ
อืม
โซ่โพนวิสัยเนาะ
อืม
ไปละขึ้นโคกไปพุ่นละต้องพะโม
เอาเอฟ เอฟ ซี แฟนช่องนี่ถามหาบ่หน่อยเด้ แต่ขาน้อยบอกว่า ปู่น่ะไปธุดงค์จนหลงถ้ำหลงผากลับบ้านบ่ได้ขาน้อยวาจั่งซี้จักมันไปธุดงค์ไส นำหาก็บ่เห็นก็เลยวาจั่งซี้ค่ะ
ติ
แม่นจักหลงไปแก่ใดบุว่าซั่น
อาตมาว่าอยู่เด้
อืม
โอ้ยสางพญานาคเนาะเบิ่งอยู่
อืม
สำคุณสางสำหาได้เนาะโตน
อืม
อามาโตน
อืม
เฮ็ดก็เฮ็ด
ปูอันนี้ของขลังจ้ะเนี่ย
จ้ะก็ก้อนมาละ
แม่นจ้ะอัน
จักปี
ก็อยากได้ละตัวกันไฟใหม่หั่นล่ะปู่
อันไฟ อันไฟบ่ใหม่
ตัวนี้ขังก็ปู่บุญมีเด้อ
อันนี้ไฟบ่ใหม่เนาะ ของปู่มันมีใหม่เบิดเนาะ
อันนี้ไฟมาใหม่เลยเนาะโอ้ยเนาะจ้าจ๋าเนาะ
แม่น
อืม
ไฟมาใหม่ดี
อืม
เอาทักก่อนดิทักทัก
อืมอืม
ถ้ากันกินข้าวกินน้ำกับข้าวหุงได้ล่ะ
โอ้บ่ยากปู่บ่ยาก
ข้าวสารเพียบ
ซุมื้อนี้กินอิ่มทิพย์ตัวคุมื้อนี่ เขาถึงชาเขาถึงย่านถึงซ่าน
โอ้เศร้าๆว่าเนี่ยจะหักโอ้ย ท่านเชื่อนอย่าง โอ้ยปวดหัวหามเลย
เอาสิธรรมดาบ่เนาะเออไปยังกับผู้มาผู้ผู้มันฝ่าผู้ยังคือ
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็ฝ่าวะ
เออ ไปสุสานไร่ญาติหมู่นั่น
เขา
ใส่หมวกเกินเขาก็สิว่าบ่ปูแล้ว
โอ้แฮเขาหูว่าเถือบโลกอันนี้เจ้
เออ
หมวกใบนี้เขาหูว่าโลกจ้ะ
เออ
ผมเป็นพ่อแม่
ซุ่มใด ซุ่มใดเขาสิไล่จับซื้อเข้ากันนี้ไปวัดใหม่แม่นบ่ปู่
อ่อนซ้อนให้คือประกาศจับสึกหลวงพ่อมีอยู่นี่โลกอันนี้
เนาะเออ
มีแต่พ่อหลวงพ่อมีให้บายบายลูกพี่
เอ้ยเจ้าเดียวมาบ่
ลูกพี่บายบายบ่ว่าปอท่อ
ไอ้เจ้าเดียวมาพระคือบ่มีพระเนาะ
ปู
บ่ว่าถ้าปอท่อเปลี่ยนบ่ว่าถ้าปอท่อเข้า
เออ
เออ
บ่ว่าถ้าเจ้าพกเจ้าเอาจังหวัดบึงกาฬ
อืม
เออ
จบเลยจ้ะ
เออ ไปอาลานเลย
จบเลยบ่ว่าแต่วัดยังนี่
อืม
วัดอันอย่างนี้นี่พระ
อืม
แต่ลูกหลานจำบ่ได้
นี่ วัด อมรยังอ่ะอมรพัฒน์บ่
อืม
จบที่เห็นนี่เจ๊
อืม
นอนหนักหน้านกหน้านวลขึ้นไปพวก เฉียดอ่อนจงมานี่เขาว่าหลวงพ่อมีหลวงพ่อกระแพงเพชรศรีละจบเลยจ้ะ
อืม
อืม
หลวงพ่อมีวนค่ะโพดกาแฟ ได้การ ดึกเทละสองซอง
เออ
คุยเนี่ยไม่ได้ยินคือสองสี่กลับมา
มา
เออ
มาอยู่อันมาจะทำบุญจังซี่ชวนพรมายามมาเพนะ
บ่
อืม
ปู
จ้า
เออบัดนี้ผู้นี้เลยว่า
รถรถสิ่งไปใส่แล้วปูรถสิ่ง
จอดได้ค่ะ
พาไปแหน่เพิ่นนะ
ไม่ใช่
อยู่อยู่หนองกรุงศรี
อืม
เพราะว่าอ่า เป็นไม่ครับ
อืม
ตามตาม
เอาปูย่นระยะเวลาอะไรปูย่นเลยขามกึบเลยเนี่ยเอาข้าสิขามไปหาพรพระรวยก็ย่นแล้วเขามาก้าวกึบไปเลยจ้ะ
ถ้ามันมาฮอดพี่กูบ่ยวดหัวหาวเดี๋ยวกูถึงไม่ได้กูไป
เออ
<laughs>
บ่ต้องกูบ่บ่ขี่มึงดอก
เออ
กูจะเอารถซุกหันต่อเนี้ยกูบัตรท้ายรถมึงก็เฮ็ด กูทุ่นแหม กูไปมึงพากูไปใส่กับตองแดงตองแดงกูเนี่ยกูทุ่น
เอา
ไปใส่
รถแล้วมึงสิพากูไปใส่
ไปใส่กระบอกเลยเด้เนาะ
เอาเอาสิปู่งวดนี้ เดียวเดียวให้มันแม่นนะงวดนี้บ่ทันแล้วงวดนี้บ่ทันแล้วงวดนี้
ไปห้าสาม บ่ทันละบ่เอาเราบ่
บ่ทันแล้ว
บ่ทันแล้ว
เพราะว่าบอกไป
บ่ทัน
ลงคลิปบ่ทันแล้ว
เลยเด้
ลงคิวบ่ทัน
ถ้าถ้า ถ้าผีบ่ตัวเนาะมื้อเบิดหลายที่แม่มันน่ะ
อืม อืม
ไปบวงสรวงอยู่หั่น คนถามสี่บ้านเลยจ้ะ
อืม
อืม
เพราะว่าบอกไปแล้วงวดนั้นศูนย์ห้าศูนย์มันถือเด้
ยีพิมพ์เก็บได้เทิงบนเทิงล่างแต่ความ
อืม
อืม
ซื้อตัวละสามสิบคูณสามสิบ
บัดที่นี่งวดนี้
เอาเอา อืม
ห้าสาม
อืม
จ้ะ
ห้าสาม บอกไปเลยเด้
คันหาสามมาผู้ขาได้เกิดปู่มันบ่ถือก็มันบ่ได้ซื้อก็ได้เกิดคันหาสามมา
วันนี้คือวางสั่น
เพราะว่าแม่ซี่เพิ่นเดียวหาสามไปเด้
แม่เขาบอก
แม่น
แม่ซี่กูบอก
แม่น
ไปถามหาอาตมาบอก
ถามมันเนาะมันคือฮอดคือหยังนี่
นี่นี่จักโมง
อาตมาทรงยานไปอยู่
อ่า
คือบ่เบิ่งนี่
อ่า
สาม
เพิ่นเดียวหาสามคันว่าหาสามมาได้เกิดปู่รอดตาย
อืม จ้าเลขเลขห้าสามนี่
คือบ่โทรไปซื้อนั่น
ถ้าธรรมะกับมาจ้ะถ้าบ่มากกับ มันเขาเรียกล็อกเขาเลยจ้ะ
อ่า
เพราะว่ามันออกอยู่พังงาเด้
อ่า
พังงาจังหวัดที่เจ็ดสิบเอ็ดเด้จ้ะ
อืม
ประชากรหลายปานไหนเออ
หนูหนูดีย่างไปนั่งอยู่ว่าหันจังหวัดในทางล่างปู่เดี๋ยวสิถามแม่ถามว่างวดที่แล้วปู่ให้อันนี้เฮามาเฮามาช้าเกินไปเออว่า
ขอเป่าลูกหลานลูกหลานคักๆแน่จ้ะครับลูกหลาน
จ้าแม่ฮะ
เออ
ตามสบาย
เออ
มากับเป่าให้ลูกหลานคักๆแน่จ้ะผู้
เอา
ลูกหลานนะครับ
เออ
จ้า
เออ
ถ้ากูสิเป่าหยังมึงแล้วมึงเป็นสาวแล้วเนาะ
เออเอาอ้วยน้ำมาทางนี้
อยู่ดีอยู่ดีมีสุข
จะมาให้ผู้
หนูดีอ้ว
เดี๋ยวกูจะ
เป่า
ยน้ำมา
พาไปหาผู้บ่าวมึง
ให้เลย
หนูดีหนูดีหนูดี
ใจเย็น
จ้าจ้าจ้า
เว้าสู่แม่พรฟังแหน่ว่างวดที่แล้วปู่ให้ห้าศูนย์ ถือกันเกือบมันได้ล่างได้บุญมันบ่
จ้า จ้า
อ๋อค่ะนี่เด้อหนูดีเพิ่นก็มากราบปู่งวดที่แล้วปู่เพิ่นก็ให้โชคให้หมานแต่ว่างวดนี้เฮามาช้าเกินไป
จ้า
ปู่ฟันไปที่สามแปดแต่ว่าอาจสิลงคลิปคลิปนี้อาจ
สามแปดจะได้บริวารสามแปด
โอ้ย
ห้า
จ้าเทียนานใครผิด
สามห้า ข
ผู้
ห้า
น้อย
ใดผิดเนาะหำ
ห้า
ขน้อยผิดขน้อยผิดเออ
คุณเบ้าหก
เพลงไหนแก้ข่าว
หกแปด
โอ้ยอันนี้นี่แหละเนี่ยกู
ห้าห้าศูนย์
บ่ได้บอกจักเที่ย
ปวดหัว
คุณมาหกแปดกับห้าสาม
เอองวดที่แล้วยังก่อนงวดที่แล้วคุณแทงก่อน
หาศูนย์
ห้าศูนย์ก็ยังงวดที่แล้ว
จ้ะ หาศูนย์แต่ว่าลูกหลานบอกที่แม่เจ็ดเจ็ดผิดอย่างเดียวเพิ่นได้นิดได้น้อยซื้อตัวละนิดตัวละน้อยโพดก็เลยบ่ได้กิน้ขนมหลาย
เออมันก็ เออ โอ ค่ะงวดนี้งวดนี้ปู่ก็เลยเดียวเนาะเฮามาซ่าหาจะลงคลิปบ่ทันเด้อพี่น้องเด้อค่ะเอาอันอันพอดพอเลยก็ตายรอบสองรอบสามบัดนี้มาพ่อปู่บุญมีตายแล้วเกิดใหม่บัดนี้สิรวยบัดนี้ล่ะพี่น้องค่ะ
จ้า อืม
นะปู่
ด้วยตัว
สาธุ
กูขึ้นฮอดมึงมาสั่นจอย
จ้า
มา
กูขึ้นฮอดดอนหอกูไปตักกูสิไปดอนหอไอ้อ้วนซะบ่กูสิมันสิ
คือบ่ไปหาแน่สิ
มันสิบ่ กูไปที่นึงแล้วกูหลงดอนหออยู่ไสกูขับรถคันนั้นไปเด้อ
พี่วันพี่บอกปู่ปู่สิจำได้
หลง หลงถีบเลยกูจำไม่ได้แล้ว
เออ
อืม
เออ
จำไม่ได้ทางไปละ
ซื้อไปเลยซื้อไปเลยไม่ย่านดอก
บาทนี่ฮัน มีพระองค์หนึ่งอยู่พ้นอยู่บ้านเฮาเด้
อืม
เดี๋ยวนี้เราไปเดินธุดงค์อยู่แพร่โอ้เอออยู่แพร่
จ้ะ
เราอยู่บ้านนั่น ใกล้ๆซุ้มโตนละ
อืม
เราหูจักอยู่ อยู่บ้านมีบ้านนาคามีบ่เฮา
ฮะ
บ้านนาคามีบ่
มีแหละเนาะทางออกอุดรเด้ปู่
อุดรนะคะ
เราบ่หูจักบ่หูจักเราว่าอยู่บ้านนาคาจักนาคาไส
อ่า อ่า
เราว่าอยู่เราว่า บ่เดี๋ยวนี้เราอยู่เดี๋ยวนี้เราอยู่แพร่
อืม
โอ้มื้อนี้วันดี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 
สงสัยสิถึงรางวัลที่หนึ่งงวดนี้แหละ
สิถือเลขแล้วบัดนี้เนาะปู่
เดือนมีนาเนาะหน่อยเนาะ
จ้ะ
ค่ะ เดือนมหาเฮงบ่ปู่เดือน
เออแม่นเลยเด้ ดาวเฮี้ยงกันเจ็ดดวงพุ่นน่ะ
ค่ะ
ดาวฟ้าฟ้ามันน้อย
อืม
จ้ะ
เฮี้ยงกันเลยเด้เพราะว่าเศรษฐีใหม่จะเกิดหลายเด้จ้ะ
โอ้สาธุปู่
อืม สาธุ
คนก็สิ เป็นโรคหลาย
อืม
ภัยนานาของโลกจะเกิดขึ้น
คืออยู่ในปู่อันโลกอีหยังอันอยู่ในโทรศัพท์
จ้าแม่คน